Surprise, motherfucker.
เอาละครับสวัสดีผู้ชมนะฮะกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับอ่าก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอ่าเขาเรียกว่าเป็นการเพิ่มพื้นที่ในโทรศัพท์อ่าห้าสิบกิกมั้งเออนั่นแหละนะครับก็เพิ่มได้จริงนะฮะก็จะใช้แอปแอปเดียวนะฮะก็จะเป็นแอป Mega นะครับหรือว่าถ้าจะไม่ใช้แอปเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวผมสอนทีหลังแล้วกันเนาะถ้าอยากได้ก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับ อ่าก็อ่าสำหรับแอปนี้นะครับก็สามารถหาโหลดได้ตาม Play Store เลยนะครับแต่ว่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าใน App Store มันจะมีหรือเปล่าน่าจะมีนั่นแหละเนาะโอเคนะครับก็ อ่าก็ถ้าใครยังไม่มีบัญชีนะครับ ก็คุณผู้ชมนะทำการกด อ่าสร้างบัญชีไปเลยนะครับอ่าก็อ่าก็กรอกไปเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า นี่เลย ก็ให้ใส่ช่องแรกนะครับ จะเป็นชื่อของเรานะครับ อันที่สองก็จะเป็นนามสกุลนะฮะก็ใส่เป็นอะไรก็ได้นะครับ ผมก็จะใส่เป็นเซเว่นแล้วกันเนาะ อ่าแล้วก็นามสกุลก็ อีเลเว่น <laughs> โอเคนะครับ ก็มีประมาณนี้เลยนะครับสำหรับอีเมลนะฮะก็ใส่ไปเลยนะครับ อ่าผมก็จะใช้เป็นอ่าช่องสำรองที่ใช้สอนอ่าสมัคร อ่าบัญชี Microsoft กับ Xbox นั่นแหละนะครับ อ่าพอกรอกเสร็จแล้วใช่ไหมก็ให้กรอกรหัสผ่านไปเลยนะครับรหัสผ่านก็กรอกอะไรก็ได้นะครับ อ่ากรอกไปเลย อ่าพอคุณผู้ชมกรอกเสร็จแล้วใช่ไหมก็ให้คุณผู้ชมนะฮะกดมาตรงอ่าตกลงเนี่ยสัญญา เข้าร่วมกับอ่า Terms of Service นะครับโอเคนะแล้วก็กด create an action ไปเลยนะครับ อ่ะ ก็รอมันนะครับรอ โอเคนะครับก็พอมาได้พอได้มันแบบนี้ใช่ไหมก็คุณผู้ชมเนี่ยทำการเข้าไปที่อีเมลนะครับเอาเลยครับก็คุณผู้ชมนะทำการเข้ามาที่อีเมลของเรานะครับอ่าก็เข้ามาแล้วใช่ไหมก็กดไปตรงกล่องจดหมายทั้งหมดนะครับอ่าแล้วก็ให้ refresh หนึ่งรอบนะครับอ่าแล้วก็คุณผู้ชมนะจะสังเกตสังเกต <laughs> สังเกตเห็นข้อความอันแรกนะครับเมกจากเมกาเลยครับก็กดเข้าไปเลย อ่า พอกดเข้ามาแล้วนะครับ ก็คุณผู้ชมนะทำการกดตรงปุ่มสีแดงๆตรงเนี้ยกดไปเลยนะครับปึ๊บ กดเดอ้าว <laughs> เดี๋ยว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  อ่ะก็กดแล้ว <laughs> กดแล้วก็เปิดด้วยเมกาเลยครับ อ่าก็เท่านี้นะครับ ก็คุณผู้ชมนะฮะก็อ่าสามารถใช้แอปเมกาได้แล้วนะครับโอเคนะก็ตรงนี้ให้คุณผู้ชมนะทำการใส่รหัสผ่านของคุณผู้ชมไปนะครับ อ่าแล้วก็กดเรียบร้อยไปเลยนะครับ มันก็จะทำการเอ่อล็อกอินเข้าสู่ระบบให้นะครับ โอเค อันนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ เราจะใช้เป็นแบบฟรีนะครับ ฟรีก็จะใช้เป็นแบบ ห้าสิบจิกนะครับ ไม่ต้องเสียอะไรเลยนะครับ อ่า ได้ตลอดนะครับ โอเคนะ ก็อันนี้พอเข้ามาแล้วใช่ไหมมันจะมีให้อนุญาตให้เมกาเข้าถึงรูปภาพและสื่อนะครับ นั่นแหละก็กดอนุญาตไปเลยนะครับ อ่า ก็มันจะพบการตรวจสอบของ การวางซ้อนของหน้าจอนะครับ ก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรมันนะครับ อ่า อ่า ก็พอมาถึงหน้านี้แล้วใช่ไหมก็ ใช้ได้แล้วนะครับ อ่าสำหรับวิธีการใช้เนาะก็ให้คุณผู้ชมนะอ่า กดไปตรง เขาเรียกว่าเข้ามาหน้านี้แหละนะครับ เข้าเข้ามาหน้านี้แหละ เออแอปเมกามันก็จะเหมือนอ่าแอปของ Cloud อ่ะเขาเรียกว่าเป็นการโคลน อ่าเหมือนก๊อปอะนั่นแหละนะครับ ประมาณนั้นแหละนะครับ อ่าก็วิธีโคลนนะครับ ก็คุณผู้ชมนะทำการกดไปตรงรูปบวกด้านขวาล่างนะครับ ตรงนี้เลยกดไปเลย อ่า แล้วก็คุณผู้ชมนะ กดอนุญาตไปนะครับปึ๊บ อ่า ก็ให้คุณผู้ชมเนี้ยทำการเลือกนะครับ ว่าจะใช้ไฟล์อะไรโอนเข้ามาในแอปนี้นะครับ ก็ผมรับรองนะครับว่าไฟล์ไม่หายแน่นอนนะครับ อ่า ก็วิธีการโอนนะครับ สมมติว่าคุณผู้ชมจะเอาเอ่ออะไรเดียเออเอาเป็น อะไร <laughs> รูปภาพแล้วกันเนาะเออกดไปตรงนั้นเข้าไปที่แกลเลอรี่นะครับ หรือว่าจะเข้าไปที่รูปภาพก็ได้เนาะ อ่า แล้วก็ให้คุณผู้ชมนะฮะ อ่า เขาเรียกว่าให้เลือกรูปภาพมา สมมุติว่าผมจะเอาเป็น background แล้วกันเนาะ ก็กดเข้ามาเลย อ่า มันก็จะทำการโหลด ตรง อ่า มันจะส่งเข้ามาในแอปนี้นะครับ อ่า ก็รอมันโหลดนะครับ อ่า พอโหลดเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นไฟล์แบบนี้ใช่ไหมนั่นแหละ ก็คือเสร็จแล้วนะครับ อ่าสำหรับวิธีการขั้นตอน อ่า วิธีการคลาวก็มีประมาณนี้เลยนะครับ อ่า ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะ ถ้าใครไม่เข้าใจยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ให้ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ผมเดี๋ยวผมจะไปตอบแล้วกันเนาะถ้าว่างๆนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ see you next time ครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บๆ